รู้หรือเปล่า มีบางครั้งที่เราหลงลืมไป จนขาดความใส่ใจกับบุคคลใกล้ตัวบุคคลหนึ่ง ใช่ครับ ผมกำลังจะพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ทุกคนเรียกว่า แม่ จำได้ไหมครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณกอดแม่ เมื่อไหร่ อย่าบอกนะ ว่าคุณอายุมากเกินไปแล้ว เลยไม่กล้าทำแบบนี้ ไม่มีใครแก่เกินกว่าจะกอดแม่หรอก ผมก็คนหนึ่งเลยครับ อายไม่กล้าที่จะทำแบบนี้ แต่วันนี้ผมอยากอวดแม่ของผมครับ และนี่แม่ของผมเองครับ แม่เป็นคนบ้านๆ เรียนไม่จบป สี่ เลย แม่ของผมไม่เคยสบาย มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ และแม่เป็นคนทำงานหนักมาตลอด แล้วแต่มีคนว่าจ้างจะให้ทำอะไร บ่อยครั้งที่แม่ไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาล ที่ต้องทนทำงานเพราะเพื่อเก็บเงินส่งพวกเราเรียน ขณะที่พวกเราเรียนมหาลัย บ่อยครั้งที่แม่ป่วย ไม่มีคนแม้แต่ดูแลตอนอยู่โรงพยาบาล แต่แม่ไม่เคยบอกพวกเราหรอก เพราะกลัวลูกไม่สบายใจ จะกินอะไรก็จะให้ลูกกินก่อนเสมอ เพราะกลัวลูกจะกินไม่อิ่ม แม่สอนให้เราไม่เห็นแก่ตัว สอนให้เราพอใจในสิ่งที่เรามี แม่ครับ เหนื่อยของแม่ในวันนั้น ทำให้ผมมีในวันนี้ แม่ครับ ผมทำได้แล้วครับ ผมสอบบรรจุข้าราชการครูได้แล้วครับแม่ รักแม่นะครับ